กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนนะสวัสดีพี่น้องชาวโคราช สวัสดีพี่น้องชาวหมู่บ้านสารภีอำเภอหนองบุญมากจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะจ๊ะ แทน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 โอ้ยพี่น้องก็ จากแบบว่าห่างหายไปนานเนาะเพราะว่าไปฉีดวัคซีนมาหวังอาทิตย์ที่แล้วเนาะก็เลยไม่ได้แบบ ทำคลิปกินอะไร มากเนาะเพราะว่าเคลียร์ไอเขาเรียกอะไรโอ้ยไม่ใช่ เพลียวัคซีน คราวนี้ก็เลยคิดอยากกินผัดหมี่อีกแล้วพี่น้องผัดหมี่โคราชเดี๋ยวขอกินไข่ก่อน ไม่好 เพราะว่า มีมันเหลืออยู่นิดนึงนะพี่น้องอ่ะ นี่เนาะ โอ้ยพี่น้อง มาเด้อพี่น้องปองไปสุภูทุกคนไม่รีรอแล้วเนาะกิน อย่างเดียวเนาะ กินผู้เดียวแล้วพี่น้องนะ แค่ไข่มากินเนี่ยพี่น้องมา ก็ อาทิตย์ที่แล้วฉันก็ไปฉีดวัคซีนเข็มที่2มาเนาะ ก็เลยไม่ค่อยแบบว่า ได้ทำคลิปกินอะไรเนาะนี่เนาะตำบักหุ่งเนาะตำบักถั่ว บักถั่วใส่บักหุ่ง ฮะ นี่หรอ แซ่บ จัดจ้าน มันนี่ใส่ซีอิ๊วดำไม่หลายผัดใส่ไข่พี่น้อง เนาะ ไม่ร้อนหรอกผัดหมี่ มาแล้วจ้าพี่น้องกินข้าว ไม่ใช่ข้าว บะหมี่ ไม่ไหวอย่าง ว่าพริกเต้าหู้ น้องหายหิว มีที่สั่งมารอบนั่นแหละพี่น้อง หายแต่มด กินได้นานอยู่ ไม่ค่อยจะกินบ่อยเนาะพี่น้อง มันก็คิดอยากอันนั้นแน่คิดอยากอันนี้แน่เนาะคิดอยากไหนแน่ เนี่ย กินผัดหมี่บ่อยร้ายมันก็เบื่อ วันนี้ฉันก็เลยใส่ซีอิ๊วดำไม่หลายสีมันก็เลยเป็นจืดๆมันก็ไม่ค่อยน่ากินเท่าไรแต่มันก็แซ่บ ฮะ อร่อยมากอะพี่น้อง ผัดหมี่ก็ตำบักถั่ว มันเป็นอะไรที่แบบว่า เข้ากันเด้อพี่น้อง เปรี้ยวจี๊ดสมชื่อเลย วันหยุดพี่น้อง หยุดงาน วันหยุดนะมีใครเป็นคือฉันเนอะ วันทำงานนี่ไม่อยากตื่นดอก แต่วันหยุดนี่ โอ้ย ตื่นแต่เช้า ตั้งแต่ตี 5 6 โมงจ้าตื่นมาเฮ็ดหยังเนาะ แซ่บเนาะ เส้นขนมจีนนะนี่ เขาเจ้าอะเฮ็ดมาจากข้าวเจ้าพี่น้อง มันมีแป้งผสม เส้นหมี่แท้พี่น้อง เนี่ย หมี่ของแท้ แซ่บพี่น้องนะ เดี๋ยวขึ้นหน้าวะ เพราะว่า ของเจ้าเนี่ยที่ฉันสั่งอ่ะ เขาไม่ผสมแป้ง แล้วก็ถูกพี่น้องเอ้ย สามห่อ ห่อใหญ่นะ ไม่ใช่ห่ออันน้อยๆที่ผัดกินครั้งเดียวนะพี่น้อง สามห่อใหญ่อ่ะ 120 ส่งฟรีเนาะพี่น้อง ก็คุ้มอยู่ ไม่ได้มารีวิวเอ้ย ก็เหมือนมารีวิวให้เขาอะแหละ นั่นเนี่ย ก็มันอร่อยเนาะ อันไหนที่แบบว่า มันอร่อย มันแบบ ยังไงล่ะ มันคุ้มค่า มันยังไงอะ ฉันก็พูดไม่ถูกดอก ฉันก็บอกว่ามันคุ้มค่าเนาะ ฉันก็เอามาบอกต่อนะ โอเค กินแล้วนะ ขั้นตอนการผัดอะพี่น้อง มันบ่ยากเลย ขั้นตอนการผัดหมี่ ง่ายๆ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่หน่อยใส่หลายแล้วแต่พี่น้อง ใส่กระเทียมนั่นเนี่ย เปลือกบักนาว ที่ขาตอนกลางว่าวเว้ย ก็ ใส่กระเทียมเนาะกระเทียมที่เฮาตำเฮาทุบนั่นแหละ ก็ใส่ลงไปเจียวให้มันหอมผู้ใดมักไข่ก็ใส่ไข่ผู้ใดมักหมูก็ใส่หมู ผู้ใดมักไก่ก็ใส่ไก่เนาะแล้วแต่ความสะดวกสบายของพี่น้องเนาะ แต่ว่าตามหลักแล้วของฉันน่ะ คือ โคราชแท้ๆเลยคือใส่หมูสามชั้นแหละพี่น้องมันจะเข้ากัน เนาะเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวจะอธิบายต่อเนาะ แบบนี้เนาะ ก็ใส่ลงไป คน แล้วพี่น้องก็ปรุง ผงชูรสก็ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยก็ตามความสะดวกของพี่น้องอะเนาะอันนี้ฉันผัดนะ ที่ฉันผัดกินบ่อยๆ ผงชูรสน้ำตาลแต่ว่าผัดหมี่โคราชนะพี่น้องคืออยู่อย่างหนึ่งเลยถ้ามันจะเป็นผัดหมี่โคราชคือมันต้องหวานนำเค็ม อย่าเค็มนำหวานเดียวพี่น้องมันกินไม่ได้แมน นั่นเนี่ย พอแต่ น้ำตาลใส่ลงไปก็ใส่น้ำปลาลงไปสมมาพาควรพ่อนั่นนี่กาที่มันปริมาณพอดีนั่นนี่เนาะพี่น้องนะ ก็พัดพัดพัดบัดนี้เดี๋ยวกินก่อน แบบนี้เนาะ ก็ใส่ลงไป คน แล้วพี่น้องก็ปรุง ผงชูรสก็ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยก็ตามความสะดวกของพี่น้องอะเนาะอันนี้ฉันผัดนะ ที่ฉันผัดกินบ่อยๆ ผงชูรสน้ำตาลแต่ว่าผัดหมี่โคราชนะพี่น้องคืออยู่อย่างหนึ่งเลยถ้ามันจะเป็นผัดหมี่โคราชคือมันต้องหวานนำเค็ม อย่าเค็มนำหวานเดียวพี่น้องมันกินไม่ได้แมน นั่นเนี่ย พอแต่ น้ำตาลใส่ลงไปก็ใส่น้ำปลาลงไปสมมาพาควรพ่อนั่นนี่กาที่มันปริมาณพอดีนั่นนี่เนาะพี่น้องนะ ก็พัดพัดพัดบัดนี้เดี๋ยวกินก่อน แบบ ผัดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องผัดแล้ว ผัดจนมันเข้ากัน เหยาะน้ำไปด้วย เดี๋ยวมันจะไหม้ ไหม้กระทะ เติมน้ำกะปริมาณที่มันพอดีกับเส้นหมี่ แต่ว่าเส้นหมี่อันนี้น่ะ แกไม่ต้องใส่น้ำหลายอะ ใช่ เพราะว่ามันไม่ผสมแป้ง แกใส่น้ำนิดนึงก็ได้ นั่นเด้ มันเหมือนข้าวอ่ะพี่น้อง เอาลงไปผัดแล้วมันก็ ยังไงอะ มันก็ดูดน้ำเซ็ตตัวของมันเลย เส้นมันก็นุ่ม แกไม่ต้องกลัว ถ้าอันไหนที่มันผสมแป้งคือเองต้องใส่น้ำหลายเด้ง นั่นเด้ แต่อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำหลายเลยพี่น้องเอ้ย ของเจ้านี่นะ ฉันยอมรับเลย ใส่น้ำแค่นิดนึง พอแต่น้ำมันเดือดแล้ว ก็เอาเส้นหมี่ลง กะมันปริมาณให้มันพอดีเด้พี่น้อง ใส่น้ำหลายไปมันก็จะแฉะ ใส่น้ำน้อยไปเส้นมันก็จะแข็ง กะที่มันปริมาณพอดีเนาะ พอจากนั้นก็ผัด ผัด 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 คงลง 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 กินก่อน เดี๋ยวค่อยเล่าต่อเนาะ เรื่องผัดหมี่นี่มันเหมือนง่ายๆ แต่ทำไมฉันเล่านานแท้ พอจะกระผัด มันบ่ ผัดจนแกว่าคือแบบเส้นมันสุกอ่ะ แกก็ใส่ซีอิ๊วดำ แกอยากให้มันสีจางๆ แกก็ใส่หน่อยๆ แกอยากให้มันสีเข้มๆ แกก็ใส่หลายๆ เนี่ย อย่างฉันใส่หน่อยเนี่ย มันก็เป็นสีจางๆ เลย เห็นไหม เส้นมันจางๆ เลย ให้แกอยากให้มันเข้มๆ คือแกไปซื้อตามตลาดนะ แกก็ใส่ซีอิ๊วดำหลายๆ นั่นเดียว แล้วแกก็ผัด แต่ว่าแกอย่าไปใส่ซีอิ๊วดำในน้ำนะ เพราะว่าถึงต่อให้แกใส่เส้นขนาดไหนน่ะ ถ้าเกิดว่า บางคนนี่แบบว่า เหยาะซีอิ๊วดำใส่ไปในน้ำเนาะ แล้วคราวนี้ก็เอาผัดหมี่ลง เอ๊ะ ทำไมเส้นมันไม่ดำไม่น่ากิน คือซีอิ๊วดำน่ะ คือเอ็งผัดเส้นจนมันสุกแล้วพี่น้อง แล้วเอ็งจั่งค่อยใส่ซีอิ๊วดำ นั่นดิ ถ้าไปใส่ตอนใส่ในน้ำอะ ตอนเอ็งผัดด้วยน่ะ มันเป็นวิธีที่ผิดเนาะ สำหรับฉันนะ ฉันคิดอย่างนี้ นั่นดิ ฉันก็คิดอย่างนี้แหละ อ่ะ กินก่อน กะผัดเสร็จแล้วเนาะ จนมันเข้ากัน จนมัน แกคิดว่ามันเป็นสีเดียวกันน่ะ แกค่อย ปิดแก๊ส แล้วก็เทผักชีเทถั่วงอกลงแค่นั้นแหละพี่น้องจบ นี่คนแต่ถ้าแกอยากกินถั่วงอกสุกๆอยากกินตัวหอมผักชีสุกๆแกก็ใส่ตอนที่แกยังไม่ปิดแก๊ส ถ้าแกกินอยากกินแบบกรอบๆก็ปิดแก๊สนี่พี่น้องขั้นตอนไม่มากมายแค่นี้จบพี่น้องกินได้เห็นไหมแซ่บคือข่อยกินเอาลองไปเฮ็ดตามวิธีข่อย เจ้าสิแซ่บเจ้าต้องตำบักหุ่งนำเด้ เห็นพี่น้องอันนี้มัน เส้นนี้นี่ฉันจะบอกเลยเขาไม่ผสมแป้งเขาทำมาจากข้าวเจ้า ของแท้อะ เส้นนุ่ม เวลาแกกินเข้าไป แกก็เหมือนแบบ แกกินข้าวอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบอ่ะ กินได้หลายกินได้เยอะเนาะนี่ ลอง แต่ว่าฉันชอบผัดใส่ไข่อ่ะฉันว่ามันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนน่ะแต่ถ้าบ้านฉันใช่ไหมบ้านฉันเขาก็จะชอบผัดแบบ ใส่หมูสามชั้นน่ะ มันก็จะเข้ากัน เด้พี่น้อง นั่นเด้ บ้านฉันชอบใช้ผัดใส่หมูสามชั้น มันเป็นอาหารบ้านเกิดที่ฉันกินมาแต่น้อยเท่าใหญ่เนาะพี่น้อง นั่นนี่ ถามว่าฉันเบื่อไหมฉันก็ไม่เบื่อก็เหมือนแกแหละเหมือนบ้านเกิดแกกินอะไรอ่ะ พอแต่แบบอ่ะ แกกินบ่อยๆแกก็ไม่เบื่อถึงแกเบื่อไปสักพักนึงแกก็คิดอยากจะกินอีกแหละใช่ไหมล่ะมันก็เหมือนฉันนี่แหละนั่นนี่ ถามอ่ะ ก็มี FC ถามเขามาว่าอัน แกกินนักๆขนาดนี้ทำไมแกไม่เห็นอ้วน ฉันก็จะบอกนะพี่น้องเนาะเพราะว่า อาทิตย์หนึ่งอ่ะฉันจะกินหนักแค่วันหนึ่งคือวันหยุดของฉันนี่แหละวันพักผ่อนของฉันนะ วันอาทิตย์เนาะ นั่นไงฉันก็จะกินหนักเลยพี่น้อง นั่นไงฉันอยากกินอะไรฉันก็กิน นั่นเนี่ย ฉันก็เลยแบบว่า ก็ไม่ค่อยอ้วนแล้วก็ฉันก็ออกกำลังกายฉันก็ คุมอาหารคุมน้ำหนักด้วยเนาะรักสุขภาพเนาะพี่น้องช่วงนี้โควิดเนาะ เองก็ต้องเขาเรียกอะไรเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั่นนี่ถึงเองได้วัคซีนมา ได้วัคซีนมาแล้วแบบว่า เอ๊ะ ทำไมแบบว่าภูมิคุ้มกันมันขึ้นน้อยแท้ มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเองด้วยเด้ นั่นดิ อย่าไปโทษแต่วัคซีนอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะ มันก็ขึ้นอยู่ที่ตัวเองว่าเองน่ะ จะกินแล้วก็ออกกำลังกายเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้วย นั่นดิเนาะ พี่น้องนะ เองก็เลือกกินของที่มันมีประโยชน์ คลิปนี้ฉันก็มาเหมือนมีสาระนะ แต่มันก็มีสาระแหละพี่น้อง กินก่อนเนาะ ฉันอะอยากพูดถึงไข่ต้มนะพี่น้อง ฉันก็กินทุกวันเนี่ย ถ้าเป็นไข่เบอร์สูงฉันกินวันละสี่ฟอง แต่อันนี้ไม่เป็นไข่แฝดฉันกินวันละสามฟอง นั่นไง เห็นไปซื้อกับพี่อยู่โรงงาน 150 โอ้ย พี่น้อง ใหญ่ ใหญ่สะใจฉัน ฮะ มันแบบ มันคือไข่ที่ฉันตามหา เออ นี่แหละไข่ที่ฉันรอคอย นั่นนะ พอแต่ฉันเห็นครั้งแรกเนาะ ที่เขาเอาไข่มาให้ โอ้โห มันใหญ่แท้วะ สะใจ ไข่นี่ก็กินทุกวันนะมันดีเด้พี่น้อง ไข่ต้มอ่ะ มันช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเองด้วย นั่นดิ เนาะ คลิปนี้ฉันก็มีสาระแหละ ฉันก็บอกตรงว่ามันมีสาระ ใช่ แต่ถ้าอยากมันมีสาระก็คอมเมนต์บอก อยากให้เฮ็ดแบบคอนเทนต์แบบไหน อะไรแบบไหน แต่ว่าก่อนจะคอมเมนต์เนาะ ฉันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันได้ทำคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้อง อือฮึ ฉันก็เอาตาม FC แหละ FC ก็ถามฉันมา นั่นดิ ว่าแกน่ะ ทำไมฉันก็เห็นแกกินน่ะ กินทีนึงอ่ะ กินเยอะเยอะ เออ ทำไมแกไม่เห็นอ้วน เออ ก็ฉันอยากจะบอกว่าอาทิตย์นึงเนี่ย ฉันกินแค่ครั้งหนึ่ง นั่นดิ แต่ว่าฉันก็ทำเพจแบบว่ารักสุขภาพเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็เขาสามารถเข้าไปดูใน Facebook ฉันได้เนาะ เดี๋ยวให้คอมเมนต์บอกด้านล่างเนาะพี่น้องเนาะ อือฮึ เกิดเป็นผู้หญิงอ่ะพี่น้อง ฟังนะคะ ผู้หญิงนะคะ เราต้องสวยต้องเป๊ะนะคะ เราต้องสตรองนะคะ อือฮึ ผู้หญิงยุคใหม่นะคะ เนาะ ต้องสตรองเนาะ นั่นนี่ ฉันก็บอกผู้หญิงสมัยนี้ เก่งนะพี่น้อง ไม่สนผู้ชาย ไม่แคร์ผู้ชายอ่ะ ใช่ ฉันก็เก่งเหมือนกัน เพราะฉันก็อยู่ผู้เดียวได้อะ เนาะฉันก็ยอมรับตัวฉันเนาะ เพราะฉันก็เก่ง แล้วก็ มี อันน้องผู้หนึง ถามว่า อัน ใหญ่ ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดวะ ผู้ใดมีแต่คนว่าข่อยบ่สวยวะพะนะ นี่ก็เลยบอกไปว่า ส่องกระจกนะคะส่องกระจกเบิง เบิง แล้วก็พูดว่าฉันสวยฉันสวยฉันสวยหน้าฉันก็เป๊ะ ปากฉันก็เป๊ะจมูกฉันก็เป๊ะค่ะ โอเคนะคะนี่ ใช่ ผู้ใดว่าเฮาบ่สวยน่ะ คือมันผู้นั้นน่ะ เขาเรียกอะไรอะทัศนคติบ่ดี ใช่ ทัศนคติบ่ดีแล้วก็ คิดลบกับคนอื่น มันก็เลยว่าตัวเองอะไม่สวย คนที่ทัศนคติดีแล้วมองโลกในแง่บวกอะจะมองว่าทุกอย่างอะเป็นบวกหมดคนนี้สวยคนนี้ดูดี โลกอะมันกลมพี่น้องแต่คนน่ะมันเหลี่ยมคนน่ะมันน่ากลัวอันดีเนาะ จริง เดี๋ยวฉันกินก่อนฉันก็พูดเยอะๆคลิปนี้ ฟังนะคะ ฟังนะคะน้อง ผู้หญิง ที่สวย และดูแพง คือผู้หญิงที่รักตัวเองดูแลตัวเองใส่ใจตัวเอง มองโลกในแง่บวก มีทัศนคติที่ดี มีนิสัยที่ดีไม่มองคนอื่นเป็นลบ ไม่ดูถูกคนอื่นฟังนะคะโอเคนะคะย้ำเนาะโอ๊ยไม่ย้ำแล้วแหละจำไม่ได้ เนาะ สำหรับฉันฉันก็คิดแค่นี้แหละนั่นเดียว ถามว่า ฉันอะก็อายุไม่เยอะดอกอายุแค่26ปีแต่ว่า มีแต่คนว่าฉันอะแบบหนาไปก่อนอายุแต่ลองมาเห็นตัวจริงฉันสิ เรา เองน่ะอย่าเอาตัวเองน่ะไปเทียบกับคนที่ว่าเขาอ่อนกว่าหรือคนที่เขาอายุเยอะกว่าเองลองเทียบกับตัวเองในวัยของตัวเองอะเองจะมาดูว่า เออ เองเนี่ยดูแบบอ่อนกว่าเพื่อนนะ ใช่ ถ้าสมมติเองเอาตัวเองน่ะไปเปรียบเทียบกับคนที่แบบอายุเยอะกว่า เขาก็มีเงินไปฉีดอะไร ฉีดฟิลเลอร์ ฉีดโบท็อกซ์ ฉีด dolly eye ฉีดนู่นฉีดนี่ฉีดหน้าผาก เออ แต่ฉันจะบอกเลยนะคะ หน้าฉันเนี่ยไม่ได้ทำอะไรค่ะ หน้าฉันนะคะ ไม่เคยผ่านมีดหมอ ไม่ได้ฉีดโบท็อกซ์ ไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ ไม่ได้ฉีด dolly eye ค่ะ ปากนี่แม่ให้มา ตานี่ก็ทั้งหมดทั้งหน้านี่เอาพ่อกับแม่ฉันสร้างให้ฉันเอง แต่ความมั่นใจนี่ฉันสร้างฉันเองเนาะโอเคนะ โอเคนะคะ นะคะ สาวๆหนูๆทุกคนต้องมั่นใจตัวเองนะคะ อือหือ พ่อยังไงอ่ะ ไม่มีใครเกิดมาน่ะ สมบูรณ์แบบหรอก จริงไหม แต่ความสมบูรณ์แบบน่ะ เองสามารถสร้างได้ ใช่ เมื่อก่อนน่ะ ฉันก็เป็นคนที่ไม่มั่นใจตัวเองหรอก ฉันแบบว่าดูคลิปดูนั่น ดูแบบว่า ฉันก็ดูพี่อ้อยพี่ชอตฉันก็ดูพี่โอปอ ฉันก็ดูคนนั้นคนนี้แกพูดเนาะ เออ คนที่จะสวยอ่ะ คือคนที่มีทัศนคติที่ดี ใช่ แต่คนที่ไม่สวยอ่ะ คือคนที่แบบ เอ๊ะ อีนี่ไม่สวย อีนี่ขี้เหร่อีนี่ดำ เออ อีนี่ทำไมขาใหญ่ อีนี่ทำไมอ้วน นี่คือคนที่ไม่สวยต่อให้คุณหน้าจะสวยขนาดไหนปานนางงามนางฟ้าน่ะ แต่ถ้าคุณยังดูถูกคนอื่นแบบเนี้ย คุณก็ไม่สวย โอเคนะคะ ชัดนะ แล้วคนไหนที่อ้วนที่ไม่สวยที่ดำฉันก็เป็นคนดำพี่น้องฉันก็เป็นคนดำเนาะ คนไหนที่ว่าคิดว่าตัวเองแบบ ไม่สวยไม่นั่นไม่นี่ ฟังจากคำคนอื่น แกไปส่องกระจกดูเจ้าของเด้อ ใช่ แกไปส่องกระจกดูเจ้าของนะว่า เฮ้ยทำไมกูต้องฟังคนอื่นว่ากูไม่สวยว่ากูอ้วนว่ากูดำว่ากูแขนใหญ่ว่ากูขาใหญ่ แกส่องกระจกดูเจ้าของ แล้วแกก็หันซ้ายหันขวา โอ้ยเอี่ยม อ๋อ ฉันสวย ใช่พี่น้อง ฉันจะบอกให้เด้อว่า แกต้องสร้างความมั่นใจของแก อือหือ นั่นดิ ผู้ใดส่งหยังมาใครโอนตังมาให้ปะมีดอกสายเปย์พี่น้องมีแต่เปย์ตัวเอง แล้วการอยู่กับคนคือกันพี่น้อง คนไหน ที่มองเองด้านลบหรือ มองคนอื่นด้านลบก็ไม่ต้องไปคบไม่ต้องไปคุยกับมัน มันไม่ตายหรอกพี่น้อง การที่ไม่มีเพื่อน จริง อยู่คนเดียวมันไม่ตายหรอก อือหือ หมด จริง ตัวฉันเนี่ย คนไหนที่มองฉันในด้านลบพูดฉันในด้านลบ หรือ พูดคนอื่นในด้านลบ คนคนนี้ดีแต่ไปบอกเขาว่าเขาไม่ดีเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ฉันจะตีตัวออกจะห่างจากคนคนนั้นเลย นั่นเดียว คนเราน่ะพี่น้อง ใหญ่ขึ้นเองต้องมีความคิดมากขึ้นใช่มองคนให้ขาดตัดคนให้ปิ่นนั่นดิหาความสุขให้กับตัวเองเองไม่รู้หรอกเองจะตายวันไหนแต่เองรู้วันเกิดว่าเองวันไหนแต่เองไม่รู้วันตายว่าวันไหน เพราะฉะนั้นอะไรที่ทำเรามีความสุขทำ อะไรทำที่ให้เองมีความทุกข์ไม่ต้องทำอยู่กับใครแล้วมีความสุขอยู่กับใครแล้วไม่มีความสุขไม่ต้องอยู่ให้ถอยออกมา ต่อให้คนคนนั้นน่ะเองจะรักเขามากแค่ไหนแต่เองอยู่ด้วยเรา มันทำให้เองไม่มีความสุขทำให้เองแบบ ไม่เป็นตัวของตัวเองหรือทำให้เองคิดเยอะอย่างนั้นอย่างนี้ออกมานั่นนี่มารักตัวเองมันไม่ผิดหรอกที่เองน่ะจะรักตัวเองเองจะดูแลตัวเองใช่แต่ถ้าในเมื่อวันหนึ่ง เองรักตัวเองดูแลตัวเอง เดี๋ยว เขาก็ต้องมองเห็น มองเห็นในตัวคุณค่าของเองอันนี้เนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้แหละพี่น้องคลิปนี้น่ะฉันก็ โอ้ยฉันก็แบบว่ามาแบบ เหมือนแบบสวยๆนะมีสาระนะ <laughs> นั่นดิพี่น้องเนาะอย่าไปโฟกัสหลังห้องได้โฟกัสที่ฉันนี่ นั่นดิหลังห้องฉันหลังห้องพะนะข้างหลังฉัน อาจจะลกๆนิดนึงนั่นแหละพี่น้อง แบบนี้แหละที่นอนนี่ ไม่ได้นอนแล้ว6 ฟุตก็จะเอาไปให้แม่นั่นดิคอยฉันก็ปูเสื่อนอนนั่นดิฝึกเอาไว้พี่น้องฝึกเอาไว้ซ้อมเอาไว้นั่นนี่เพราะว่าฉันเกิดมาฉันก็นอนแต่เสื่อนอนแต่ผ้าปูอย่างเงี้ยไม่ได้นอนที่นอนนิ่มๆเงี้ย มันพอถึงจุดจุดนึงแล้วมันก็ไม่ใช่เนาะพี่น้องเนาะ ฉันก็ซ้อมเอาไว้เพื่อถ้ากลับไปอยู่บ้านเนาะพี่น้อง กลับไปอยู่บ้าน เกิดไม่มีอาย เกิดไม่มีรายได้ เกิดไม่มีอันนะ นี่แหละ สิ่งที่ฉันนอนมาตั้งแต่น้อยๆ นั่นดิ พี่น้องเนาะ นี่แหละก็ชีวิตของฉัน ก็มีสาระ ถ้าคิดว่ามีสาระก็ฉันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อาจจะพูดแบบว่าไม่ใช่แบบสำเนียงฝรั่งนิดนึงนั่นดิ อาจจะแบบ Subscribe Subscribe ติดตามเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันได้ทำคลิปต่อๆไป หรือใครอยากให้ฉันทำคอนเทนต์แบบไหนแบบบ้าๆ ตลกๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็คอมเมนต์มาได้เลยเด้อจ้าพี่น้อง ฉันก็ฝากช่อง YouTube ของฉันหน่อยเนาะ ช่อง YouTube ผู้สาวไทยบ้าน and อินดี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย